ลุงไม่ได้ชี้นำให้ใครคล้อยตาม ใครจะคิดยังไงก็ช่าง ถ้าคุณไม่รู้จักอาหรับสปริง ก็ลองฟังคลิปหมอดูสักครั้ง
ไม่มีสถาบันกษัตริย์ใดในโลกพังเพราะประชาชน มีข้อความหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เขาพูดว่าไม่มีสถาบันกษัตริย์ใดในโลกพังลงเพราะประชาชนตื่นขึ้นมาเกลียดกษัตริย์พร้อมกันทั้งประเทศ แต่ทุกสถาบันที่ล่มล้วนถูกทำให้ล่มทั้งทีละชิ้นอย่างเป็นระบบและแนบเนียน ประวัติศาสตร์ไม่เคยเตือนเราด้วยคำพูด แต่มันเตือนเราด้วยซากประเทศที่แตกเป็นเสี่ยงๆและสูตรนั้นกำลังถูกใช้ซ้ำอีกครั้ง เริ่มจากกติกาก่อนเสมอ ทุกครั้งที่ฝ่ายซ้ายในโลกต้องการล้มสถาบันกษัตริย์ พวกเขาก็จะไม่เริ่มต้นจากการโค่นกษัตริย์ แต่เริ่มต้นจากการบอกว่า เราขอแค่รัฐธรรมนูญสเปนปี 1931 รัฐธรรมนูญใหม่ถูกเสนอในนามของความก้าวหน้า แต่เนื้อแท้คือการตัดอำนาจเชิงโครงสร้างของสถาบัน ผลลัพธ์ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่งดงาม แต่คือสงครามกลางเมืองเลือดและความแตกแยกยาวนาน รัสเซียปี 1917 ซาร์ยังอยู่ แต่ไม่มีอำนาจ และเมื่อสถาบันกลายเป็นเพียงเงา การล้มก็เป็นเพียงพิธีกรรมขั้นสุดท้าย รัฐธรรมนูญคือด่านแรก ใครก็ตามที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับสถาบัน ควรจะตั้งคำถามก่อนเสมอ ทำให้กองทัพแพ้โดยไม่ต้องรบ ไม่มีระบอบกษัตริย์ใดอยู่ได้ หากกองทัพอ่อนแอ และไม่มีฝ่ายซ้ายใดโง่พอที่ปะทะกองทัพตรงๆ วิธีที่ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือด้อยค่ากองทัพ ตัดงบประมาณ ทำให้คำว่าทหารกลายเป็นภาพลบในสังคม ฝรั่งเศสก่อนปี 1789 กองทัพขาดงบ ขาดเกียรติ นายทหารถูกวาดภาพเป็นศัตรูของประชาชน เมื่อเกิดการปฏิวัติมาถึงกองทัพไม่เหลือพลังจะปกป้องอะไรเลย อิหร่าน 1979 กองทัพซาร์ไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่แพ้ในสนามศีลธรรม และเมื่อทหารลังเลระบอบก็จบ สูตรอันตรายที่สุด แยกทหารผู้น้อยออกจากกองทัพ ถ้ามียุทธศาสตร์ใดที่การปฏิวัติทุกครั้งต้องใช้มัน คือการทำให้ทหารไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา รัสเซีย 1917 เกิดสภาทหารของทหารชั้นผู้น้อย คำสั่งกลายเป็นเรื่องต่อรอง กองทัพกลายเป็นฝูงชนติดอาวุธ จีนคอมมิวนิสต์คำว่าทหารของประชาชนถูกใช้เพื่อดึงทหารออกจากความจงรักภักดีเดิม เมื่อกองทัพไม่ขึ้นกับสถาบันใด สถาบันนั้นย่อมพัง นี่ไม่ใช่อุดมการณ์ แต่นี่คือเทคนิค เมื่อโจมตีสถาบันไม่ได้ ก็โจมตีคุณค่าในโลกสมัยใหม่ ในการล้มสถาบันไม่จำเป็นต้องล้มตัวบุคคล แค่ทำให้คุณค่าที่สถาบันยืนอยู่กลายเป็นของน่ารังเกียจ ยุโรปทำลายศีลธรรมศาสนาก่อนโค่นกษัตริย์คอมมิวนิสต์ ทำลายวัฒนธรรมเก่าก่อนยึดอำนาจ ในประเทศไทยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่นโยบาย แต่คือสายใยทางศีลธรรมระหว่างสถาบันกับประชาชน กลับถูกบิดเบือนให้กลายเป็นการกดให้คนจน เครื่องมือของชนชั้นนำ นั่นไม่ใช่การวิจารณ์ แต่นั่นคือการตัดราก บทสรุปที่โลกเห็นมาแล้ว ไม่มีประเทศใดในประวัติศาสตร์ ที่ล้มสถาบันกษัตริย์แล้วได้เสรีภาพตามที่สัญญา ฝรั่งเศสได้จักรพรรดิ รัสเซียได้เผด็จการ อิหร่านได้ระบอบศาสนาที่เข้มข้นกว่าเดิม สเปนได้สงครามกลางเมือง สิ่งที่หายไปคือสถาบัน สิ่งที่ได้มาคืออำนาจที่ไม่ต้องอธิบายกับใคร คำเตือนของสังคมไทยอันตรายที่สุด ไม่ใช่คนที่ตะโกนล้มเจ้า แต่อันตรายที่สุดคือคนที่บอกว่าไม่ล้ม แต่ค่อยๆดึงเสาออกทีละต้น ประวัติศาสตร์ไม่ได้ซ้ำรอยเพราะโชคชะตา มันซ้ำรอยเพราะประชาชนถูกทำให้ลืม และเมื่อวันหนึ่งเราหันกลับไปมองประเทศอาจจะไม่เหลืออะไรให้ป้องกัน นอกจากคำว่า รู้อย่างนี้ น่ารู้ทันตั้งแต่แรก